สวัสดีครับผมหมีเอกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หมีเอก on air กับรายการ Vlog Vox Walk ที่ห่างหายกันไปนานมากวันนี้ออกกันดึกเลย เรามีนัดตอนสี่ทุ่ม ตอนนี้สามทุ่มยี่สิบสี่ ออกจากบ้านคลอง สิบเอ็ด นะครับ เพื่อที่จะไปโลตัสคลอง เจ็ด กับงาน food fair ที่ผมนัดกับพี่ๆ Retrospect เอาไว้ ซึ่งผมบอกเลยเขาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่มา เมื่อไม่นานมานี้ สอง วันได้นะครับ เราจะไปดูกันว่าชาวร็อกธัญบุรีเนี่ยจะเยอะจะหนาแน่นแค่ไหนรับรองมันแน่ เราถึงแล้วครับ ทุกคนแล้วเราอยู่กับนี่พี่น็อตนี่เราอยู่หน้าหน้างานแล้วเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อน
นี่มันงานเลโทรนี่หว่า
นี่ นี่เรา อันเนี้ยจริงๆเลโทเขา warm นะ แอบเล่นอยู่หลังเวที
อันนี้ sound check retro
เล่น ใช่ เล่นเป็น backup ให้นักร้องหญิง
ใช่อุ่นเครื่องไงก่อนเล่นจริง
พี่บอมเนี่ยโอ้โหเดินเบสเนียนเลย นุ่มเลย เออ
เดินเบ็ดโคตรกรุ๊ปโคตรกรุ๊ป
โอเค เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆก่อน ใส่ไปใส่ไปด้วย
ใส่มาใส่มา
จริงๆใส่ไปเนี่ยเสียงเก้า
อ่าอันนี้ผ่าน auto-tune ใช่ป่ะมันกลายเป็นอย่างนี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
พอดี sound en เขา อี คิว นิดหน่อย
โอ้
นี่ทางเข้าทางเข้าแบบมิดชิดมากนะ โอ้โห มีด มีดเพียบเลย แต่ข้างหน้าห้ามห้ามเอาอาวุธเข้า ถ้าตรงนี้ขายมีด
ขายมีหน้าคอนเสิร์ต
โคตรเดือด อัลบั้มใหม่ เมื่อไหร่ผมถามแทนแฟนๆเลย
อ๋อ ก็จริงๆก็
บอกความจริงเข้าไปบอกความจริงเข้าไป
ไม่รู้ เสร็จแล้ว
โอ้โหคุณจะเรียกอย่างสิ่งนี้ว่าเสร็จแล้วได้เหรอวะเอาเอาเป็นว่าใกล้มากแล้วเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จริงๆมันจริงมันเสร็จแล้วแหละ
อ่าก็ก็ประมาณนั้น
แต่แบบ แต่แบบว่า แต่ก็ยังไม่เสร็จสักทีเดียว
ก็เอาเอาเป็นว่ามันก็มันก็พร้อมประมาณหนึ่งแหละแต่ว่าถ้าจะให้บอกวันเลยเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนแป๊บนึงแล้วกันคำคำตอบโคตรนี่นะโคตรดาราขออุบไว้ก่อนแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวระหว่างนี้
ได้ได้
มีมีมันมีอยู่แล้วแหละ
มันอัลบั้มมันได้ฟังแน่ๆแล้วแต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึงระหว่างนี้มีอะไรให้ให้ไม่หายคิดถึงไปเรื่อยๆอยู่แล้วเออ
แล้ววันนี้ก็เล่นเพลงใหม่ด้วย
วันนี้เป็นครั้งแรกของเราที่เล่นเพลงชื่อ
เวทีแรกที่เล่น
ใช่วันที่แรกชื่อเพลงว่า
นักประดิษฐ์
เออใครเขียนใครเขียนเพลงนี้ใครเขียน
เพิ่งปล่อยสองวัน ผมเขียนกับพี่โปจริงพี่บอมช่วยเขียนด้วย พี่บอมเขียนท่อน
อ่าใช่
มาแล้วมาแล้วครับ
ภาษาอังกฤษ
อ่า
เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่ว่าเพลงนี้ก้าวบอกเลยนะว่าว่าตอนเล่นอ่ะตอนตอนที่ซ้อมที่ห้องซ้อมอ่ะโคตรหนุกเลยเนาะ
มันมันมาก แต่ว่าดูรู้เลยว่าแบบ คือมันมันยากอะเพลงมันยากเหมือนกัน
คือจะบอกว่าปกติอะเวลาเราอยู่บนเวทีเราก็จะโยกกันอะไรนะอันนี้เพลงนี้ทุกคนคือแบบ
นิดนึงนิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นแค่ครั้งแรกๆคือ
อ่าใช่เดี๋ยวพอมันเข้ามืออ่ะมันก็จะดีขึ้น
ใช่ ก็คือครั้งแรกอ่ะ อาจจะดูตั้งใจเล่นเป็นพิเศษนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลย อาจจะดูตั้งใจมาก แต่ว่าก็ก็อยากให้มันดี
เฮ้ยอันนี้อันนี้เคยเป็นโค้ชคุณไหมนี่
ใช่ครับ
เคยเป็นโค้ช
ที่พี่หมีเนี่ย
มีเอกมีเอก
เรียกเรียกหมีได้ไหมได้ใช่ไหม เคยไปเคยไปโค้ชช่วยโค้ชตอนที่เพลงชีวิตหลังความตายด้วย ตอนนั้นอัดอัดร้องกับ Retrospect ครั้งแรก
เย้
ไม่ได้ไม่ได้พี่เนี่ยผมตาย
โอ้ยขอบคุณ
คือจริงๆก็ตายแหละ แต่ว่าแต่ว่าดีดีกว่าแบบฟื้นมาได้นิดนึงใช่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 เพราะว่ายากมากใช่
ไม่ตาย อ่าอ่า
ทุกทุกผลงานเพลงเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับเอกครับขอบคุณนะได้ขอบคุณครับเจอกัน
นี่ก็รอรอเล่นอยู่รอเล่นอยู่รอเล่นอยู่เมื่อกี้แอบแซวว่าเลโทเล่น backup ให้นักร้องหญิงนี่หรือเปล่าตื่นมากเลย โอเคขอบคุณครับ โอเคขึ้นแล้วครับ retrospect ขึ้นแล้ว ร้องตะโกนออกมา ไปใกล้ไปใกล้
สู้ต่อไหวไหม เพลงนี้ ก่อนจากกันไปเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้วนะทุกคนใครที่นั่งอยู่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ที่นั่งอยู่ข้างหลังขอได้ไหมเพลงสุดท้ายลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันหน่อยแล้ว เบียร์ไว้กินวันไหนก็ได้ ออกมาแล้วทั้งทีออกกำลังกายหน่อยแล้วพี่มา เพลงนี้ผมขอเชิญ พี่สุดหล่อของผมหน่อยได้ไหมคนนี้มีความหมายกับผมมาก เป็นคนที่ คุมผมร้องด้วยเป็นอาจารย์ผม ส่งเสียงให้พี่หมีเอกเลยแล้ว พี่ต้องช่วยผมร้องเพลงสุดท้ายเพลงนี้ ไม่มี ความปวดร้าวที่อยู่ในใจ ทนและฝืนยังมาอยู่ข้างใน ความทรงจำเมื่อคืนที่โหดร้าย ความทรงจำที่ทรมานเมื่อวานเคยมีภาพเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเธอ รู้ใจสะท้อนฉันเลยมันเจ็บเหลือ แล้วรักมันมันทอน บอกรักไม่แน่นอนเธอ ฉันโกรธฉันใจยัง รักเธอ ลืม แล้วรักมันมันทอนบอกรักไม่แน่นอนเธอเปลี่ยนฉันโกรธฉันใจยัง รัก น้ำตาเรียงรอยน้ำตา คิดมาไม่เป็นเธอ รักมันตอนที่ต้องเพื่อฉันไม่ คนยังที่ทรมานเมื่อวานเคยมีภาพเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเธอ ใจมันทอนฉันเลยมันเจ็บ แล้วรักมันมันทอนบอกรักไม่แน่นอนเธอเปลี่ยนฉันโกรธฉันใจยังรัก แล้ว รักมันมันทอนบอกรักไม่แน่นอนเธอเปลี่ยนฉันโกรธฉันใจ ก่อนจากกันบ้าคลั่งให้ดูหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ และสำคัญที่สุดเสียงดังๆที่ทุกคนที่มาร่วมดูกันวันนี้สนุกแน่นอนครับคืนนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมชมกันเป็นเกียรติมากๆเจอกันใหม่โอกาสหน้าดูแลตัวเองดูแลเพื่อนๆกลับบ้านดีๆนะ